ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพบกับผมช่างเบียร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงปลั๊กอิน Coreldraw Laser 2024 กัน ครับว่าวิธีการนะครับติดตั้งเป็นยังไงนะครับ หลังจากนะครับที่เรานะครับโหลดนะครับ ปลั๊กอิน Coreldraw Laser ตอนนี้นะครับเวอร์ชั่นของมันจะอยู่ที่ 2024.10 นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดที่มีอยู่นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ โปรแกรมก็ซอฟต์แวร์ของเว็บไซต์เขาได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราโหลดมานะครับ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะรูปร่างเป็นนะครับ Coreldraw Laser 2024 ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการดับเบิลคลิกมานะครับ พอดับเบิลคลิกเปิดมานะครับเขาก็จะถามว่าเราจะต้องใช้ภาษาอะไร เราก็ใช้ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ครับตรงนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนภาษานะครับ ให้ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ กดโอเค นี่ไปเลยปึ๊บแล้วกด next ไปครับ นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็กด next ไปครับ ปึ๊บกด next ไปอีกทีครับปึ๊บปึ๊บนะครับ finish ครับ ปึ๊บ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ วิธีการลงโปรแกรม Plugin Coreldraw Laser 2024 นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี้เราก็เก็บไว้นะครับ เอาไว้ใช้งานได้เผื่อเวลาลง Windows ใหม่ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาโหลดนั่นเองนะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ไฟล์ Laser ให้ลูกค้านะฮะทีนี้มาดูครับ เปิดหน้าตาตัวนี้มาครับ เว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นนะครับ เว็บไซต์นี้นะฮะ เว็บไซต์ของ Coreldraw นะฮะ จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับ www.3 นะครับ wcad.com นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครมีแอนตี้ไวรัสของเว็บไซต์ก็ต้องปิดก่อนนะครับ ถึงจะโหลดปลั๊กอินเขาได้นะครับ ถ้าใครไม่ปิดแอนตี้ไวรัสทั้งใน Windows และตัว Google Chrome หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่สามารถโหลดได้ เพราะว่าเขาจะคิดว่าเป็นแอนตี้ไวรัสนั่นเอง เป็นไวรัสนั่นเอง หลังจากที่นะครับมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาตั้งค่าเมนบอร์ดนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ตั้งค่าเมนบอร์ดก่อนแรกนะฮะปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่ตรง device นะครับ ตัวนี้นะครับ device ที่เป็นรูปประแจนะครับ ปึ๊บกดเข้ามานะครับ ถ้าใครใช้บอร์ด M3 ก็ให้ติ๊กตรงนี้เป็น M3 ครับ ถ้าใครใช้บอร์ด M2 นะครับ ก็ติ๊กตรงนี้เป็น M2 นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่การทำงานของเครื่องนะครับ กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราใช้เครื่องรุ่น 3020 ก็คือหน้างานก็จะเป็น 300คูณ200 มิลนั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้รุ่น 3040 เราก็พิมพ์ไปตรงนี้ครับ 400 นะครับ หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ 400คูณ300 นะครับ อย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาตั้งค่า device ID ก็คือตัวเลขอยู่ที่เมนบอร์ดของแต่ละรุ่นของใครนะครับ ก็พิมพ์ตัวเลขแถวบนและแถวล่างตามด้วยกันได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จในการตั้งค่าบอร์ดนะครับ ให้ลิงก์เข้ากับตัวเครื่องและคอมนะครับ แล้วกด Apply ครับ เสร็จแล้วให้เรากดโอเคหนึ่งครั้งครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ กดโอเคตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วปิดโปรแกรมไปครั้งหนึ่งครับ แล้วถึงจะเปิดใหม่ถึงจะใช้โปรแกรมได้นะครับ จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใช้งาน ในคลิปต่อๆไปเราก็จะมาทำคลิปให้ดูกดติดตามนะครับ กดติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนกันไปเรื่อยๆครับ วันนี้เอาวิธีลงไปก่อนครับ สวัสดีครับ